สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังไส้เผือกครับ สูตรนี้ตัวแป้งขนมปังเนี่ยมีความเหนียวนุ่มนะครับ ส่วนไส้เผือกก็เนื้อเนียนรสชาติหวานมันหอมนะครับ แล้วก็มีเนื้อเผือกเนี่ยแทรกอยู่ในทุกส่วนของขนมปังเลยนะครับ รับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอนครับ เอาไว้เพื่อนๆทำทานทำขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นเผือกเราใช้ทั้งหมด 500 กรัม หั่นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งครับ ต่อไปเป็นน้ำตาลทราย 180 กรัม กะทิ 350 มิลลิลิตร เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็เนยสดชนิดจืด 1 ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปในส่วนของแป้งขนมปังนะครับ เราใช้แป้งขนมปัง 350 กรัม นมสดชนิดจืด 100 มิลลิลิตร น้ำเปล่า 100 มิลลิลิตร ไข่ไก่เบอร์ 2 1 ฟอง น้ำตาลทราย 80 กรัม เนยสดชนิดจืด 40 กรัม เกลือเศษ1/4 ช้อนชา แล้วก็ยีสต์ 1 ช้อนชาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราจะนำเผือกเนี่ยไปนึ่งให้สุกก่อนนะครับ เราใช้ไฟแรงในการนึ่งใช้เวลานึ่งประมาณ 20 นาที หรือว่าจนเผือกสุกเลยนะครับ เพื่อนๆลองใช้ส้อมจิ้มดูก็ได้นะครับ ถ้าทะลุแบบนี้ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเผือกไปใส่ในเครื่องปั่นนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็กะทิลงไปครับ แล้วเราก็ปั่นให้ละเอียดเลยครับ พอเราปั่นเผือกจนละเอียดแล้วนะครับ เราก็นำมาเทใส่ลงในกระทะครับ จากนั้นเราก็ยกขึ้นตั้งเตากวนด้วยไฟอ่อนๆนะครับ พอเผือกเริ่มแห้งแล้วเราก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราก็กวนต่อด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนเผือกเนี่ยไม่ติดไม้พาย ไม่ติดกระทะแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ จากนั้นเราก็นำไปพักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เตรียมนำมาใส่ขนมปังได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำในส่วนของแป้งขนมปังนะครับ อย่างแรกเราใส่แป้งขนมปังลงในโถตี ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ยีสต์ครับ จากนั้นเราแหวกให้เป็นหลุมตรงกลางนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปครับ เสร็จแล้วเราตีด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะทยอยใส่น้ำเปล่าลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดชนิดจืดครับ จากนั้นเราตีต่อด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ แล้วเราก็ตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ 1 นาทีให้เนยละลายเข้ากันครับ พอเนยละลายเข้ากันดีแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีต่ออีกประมาณ 15 นาทีหรือจนแป้งไม่ติดโถเลยครับ พอใกล้ได้เวลาแล้วนะครับเรานำโถสำหรับพักแป้งมาทาด้วยน้ำมันบางๆนะครับเวลาเราพักแป้งเนี่ยแป้งจะได้ไม่ติดโถนะครับ พอเราตีครบ 15 นาทีเราก็จะได้แป้งเนื้อเนียนแบบนี้เลยครับจากนั้นเรานำมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่โถพักปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงหรือให้แป้งฟูขึ้นเป็น 2 เท่าครับพอเราพักแป้งครบ 1 ชั่วโมงแป้งก็จะฟูขึ้นเต็มหม้อแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเรานำมากดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็จะนำแป้งมาแบ่งเป็นก้อนก้อนละ 50 กรัมเท่าๆกันครับ ใน 1 สูตรของเราวันนี้จะได้แป้งทั้งหมดประมาณ 13 ก้อนครับ นี่นะครับเราแบ่งแป้งเป็นก้อนก้อนละ 50 กรัมนะครับจากนั้นเราก็นำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับตัดแป้งเป็นก้อนก้อนละ 50 กรัมเท่าๆกันจากนั้นเราก็นำแป้งมาแผ่ออก จีบแป้งเข้ามาแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่หม้อพักไว้หาฝามาปิดด้วยนะครับเพื่อป้องกันแป้งโดนลมครับ วันนี้ daddy จะใช้ถาดฟอยล์เป็นพิมพ์ในการอบนะครับเราใช้ถาดเบอร์ 4423-P ตัวถาดแบบนี้ก็จะมีฝามาให้เราด้วยนะครับเวลาเราอบเสร็จแล้วเราก็สามารถปิดฝานำไปขายหรือนำไปทานได้เลยนะครับสะดวกมากๆเลยครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาขึ้นรูปแป้งกันนะครับอย่างแรกเราก็นำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นยาวๆนะครับ โดยให้มีขนาดความยาวประมาณ 25 เซนครับ ตัวแป้งสูตรนี้จะมีความเหนียวนุ่มมากๆเลยนะครับเวลาเรารีดเนี่ยตัวแป้งมันก็จะหดตัวกลับมานะครับเราก็เลยจะต้องกลับด้านแล้วก็รีดไปนะครับกลับด้านแล้วก็รีดมาแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆจนเราได้แป้งที่มีขนาดความยาวประมาณ 25 เซนแล้วก็มีความกว้างประมาณ 8-9 เซนครับ พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็จะนำไส้เผือกกวนเนี่ยมาใส่ลงไปนะครับโดยแบ่งเป็น3ส่วนแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ใช้ช้อนเนี่ยบี้ให้ไส้เนี่ยมันติดไปกับตัวแป้งเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนแป้งจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับม้วนให้แน่นแล้วก็สุดท้ายเราจีบแป้งให้ติดกันนะครับ จากนั้นเราคลึงให้เป็นเส้นยาวๆนะครับโดยให้มีขนาดความยาวเนี่ยประมาณ 25 เซนครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาตัดผ่าครึ่งนะครับโดยเหลือส่วนหัวไว้นะครับจากนั้นเราก็นำมาบิดให้เป็นเกลียวแบบนี้เลยนะครับ สุดท้ายเราจีบแป้งให้แน่น กลับด้านแล้วก็ม้วนจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนครับ นี่เราก็จะได้ตัวแป้งที่มีเนื้อเผือกเป็นเกลียวแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำไปเรียงไว้บนถาดฟอยล์ได้เลยนะครับ1ถาดเนี่ยเราจะใส่ทั้งหมด3ก้อนนะครับแล้วเราก็ปิดฝาเพื่อป้องกันแป้งโดนลมพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ40นาทีเพื่อให้แป้งขึ้นฟูครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเรานำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นยาวๆให้มีขนาดความยาวประมาณ25เซนครับโดยเรารีดแป้งเราก็กลับไปกลับมานะครับจนแป้งเนี่ยได้ความยาวที่เราต้องการครับจากนั้นเราก็นำไส้เผือกมาใส่ลงไปนะครับ daddy จะแบ่งใส่เป็นก้อนประมาณ3ก้อนนะครับเสร็จแล้วเราก็นำช้อนเนี่ยมาบี้ให้ตัวแป้งกับตัวเผือกเนี่ยติดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พยายามกระจายไปให้ทั่วแผ่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนแป้งจากด้านบนลงมาด้านล่างครับ เวลาเราม้วนเนี่ยเราพยายามม้วนให้แน่นๆนะครับ สุดท้ายเราจีบแป้งให้ติดกันนะครับแล้วเราก็คลึงให้เป็นเส้นยาวๆให้มีขนาดความยาวประมาณ25เซนครับ จากนั้นเราก็นำมาตัดแบ่งครึ่งโดยเว้นส่วนหัวไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาบิดให้เป็นเกลียวครับ จีบแป้งให้แน่นกลับด้านแล้วก็ม้วนจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนครับ เราก็จะได้แป้งเป็นเกลียวที่มีไส้เผือกสลับกันแบบนี้นะครับนำไปเรียงใส่ถาดปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ40นาทีครับขั้นตอนต่อไปเราจะวอร์มเตาอบที่อุณหภูมิ150องศาเปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอบประมาณ 20-25 นาทีครับก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ10นาทีครับ พอเราพักขนมครบ40นาทีตัวขนมก็จะฟูขึ้นเต็มถาดแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปก่อนที่เราจะอบเราจะทาด้วยนมสดชนิดจืดนะครับเพื่อให้หน้าขนมเนี่ยไม่แห้งแล้วก็สีสวยขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับทาไปที่หน้าขนมให้ทั่วเลยนะครับ พอเราวอร์มเตาครบ10นาทีเราก็นำขนมเข้าไปอบได้เลยครับ daddy จะอบถาดตรงกลางนะครับจะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับพอเราอบขนมครบ 20-25 นาทีตัวขนมของเราก็สุกเรียบร้อยครับ พอเรานำออกจากเตาปุ๊บเราก็จะมาทาด้วยเนยสดชนิดจืดอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวหน้าขนมจะได้เงาสวยแล้วก็มีความหอมของเนยสดด้วยนะครับ นี่นะครับทาให้ทั่วหน้าขนมแบบนี้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมปังไส้เผือกครับพอเราพักขนมทิ้งไว้จนเย็นแล้วเราก็สามารถปิดฝานำไปขายหรือนำไปทานได้เลยนะครับตัวแป้งสูตรนี้เนี่ยจะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็มีไส้เผือกเนี่ยแทรกอยู่ในทุกส่วนของขนมปังเลยนะครับตัวไส้เผือกเนี่ยจะมีรสชาติหวานมันหอมนะครับแล้วเนื้อเนียนนุ่มละมุนมากๆเลยนะครับเข้ากับขนมปังสูตรนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับเป็นอีกเมนูขนมปังที่ทำง่ายๆนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปทำทานทำขายได้เลยนะครับรับรองว่าคนที่ได้ทานเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอนครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ